เขาคนนั้นเขารู้สึกเสียใจบ้างไหมที่เสียคุณไปนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขา ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะยังเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ถามถึงความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรแล้วอะมันจบแล้ว คุณเองอยู่ในจุดที่มันแฮปปี้มากๆ คุณเองอยู่ในจุดที่ มีความสุขอะแล้วก็รู้สึกว่าคิดถูกที่วันนั้น เดินออกมา คิดถูกที่วันนั้น เลือกที่จะไม่ไปต่อในในความสัมพันธ์ เลือกที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเอง เลือกที่จะเชื่อความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ก้าวเดินออกมานะคะ จากความสัมพันธ์นั้น ที่ผ่านมาคุณใช้เวลาเยอะมากๆกับการฮีลใจตัวเอง คุณใช้เวลานานมากๆกับการที่จะรักษาแผลใจตัวเอง แล้วในตอนนี้เนี่ยคุณทำได้แล้วอะในตอนนี้คุณมั่นใจในตัวเองมากๆแล้ว คุณภูมิใจทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องราวในอดีต คุณนึกถึงแล้วคุณก็ดีใจแล้วก็เหมือนเหมือนภูมิใจในตัวเองที่แบบ ก้าวออกมาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม มันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ ถามถึงความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย คุณเองไม่ได้รู้สึกอะไร หมายถึงว่า จะบอกไงอะไม่ได้รู้สึกรักแล้ว แต่ถามถึงว่ามันมีความรู้สึกนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ใช่ไหม ก็ยังมีความรู้สึกนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจทั้งทุกข์ทั้งสุขหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ก็ยังมีนึกถึงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหโหยหาแล้วก็แบบ ว้าวอนอยากจะกลับไปอะไรอย่างนั้นนะคะ มันไม่ได้มีความรู้สึกนั้นแล้วนะคะ อ่ะขอดูหน่อยนะ แล้วเขาคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกเสียใจบ้างไหมคะที่เสียคุณไป เขารู้สึกเสียใจบ้างไหมที่เสียคุณไป อือหือ เอาจริงๆนะถามว่าเสียใจบ้างไหม คือไพ่มันมันขึ้นในลักษณะของคนที่เสียดาย นะ จากไพ่ที่ขึ้นมา มองว่า มีความรู้สึกเสียดายค่ะ ที่ที่เสียคุณไป อืม เสียใจไหมเหรอ มันก็มีความรู้สึกเสียใจปะปนอยู่บ้าง แต่เหมือนเขาเองจะไม่ค่อยยอมรับความรู้สึกเสียใจนั้นน่ะ เขาเอง อีโก้เยอะเหมือนกัน อีโก้จ๋าเลยนะคะ ไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองเสียใจ ไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองเสียคนที่แบบ ที่ดีไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เขายังยังมีอีโก้ในตัวเอง แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็เสียเขาไปเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ เขารู้สึกไงกับคุณ อืม เขาเองรู้สึกว่าคุณ คุณมีความสุขกับ กับจุดที่คุณยืนอยู่ คุณแฮปปี้กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขารู้ดีว่าคุณไม่มีทางหันหลังกลับมาอีกแล้ว อืม เหมือนเซนส์เขาก็บอกได้ว่าคุณเจอกับคนใหม่ๆที่เขาดีมากๆ แล้วก็เจอกับเส้นทางชีวิตใหม่ๆ ที่มันทำให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เขาอาจจะไปส่องคุณตามโซเชียล หรือว่าได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารของคุณจากใครก็ตามนะคะ มันทำให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้จำเป็นกับชีวิตคุณแล้ว